ไปซื้ออะไรมาครับ ไปซื้ออะไรมาครับ
ไปซื้อกุ้งมา
ซื้ออะไรนะครับ
กุ้ง
ไหนกุ้ง
นี่ไง
ใช่กุ้งเหรอครับ ไม่ใช่ลูกชิ้นเหรอ ไม่ใช่ มันคืออะไรครับ
ไม่ใช่กุ้ง
เอาไว้ทำอะไรครับ
เอาไว้กิน
เอาไว้กิน กินยังไงครับ ไหนกินให้ดูหน่อยสิ
กินต้องเอาอาปาก
อ้าปากแล้วยังไงต่อครับ
อาปากแล้วก็เอา แหลมแหลมมันเอาเดี๋ยวมันจะจิ้ม
อ๋อ ไหนกินให้ดูหน่อย กินให้ดูหน่อย กินยังไงสาธิตหน่อยสาธิต
แปดฝา
นี่ อือหือ อร่อยไหมครับ อร่อย ไบโอกินกี่ไม้ครับ
สองไม้
สองไม้ กินอีกลูกหนึ่งเลย กินอีกลูก อีกลูกหนึ่งกินได้ไหม ทำไมอะครับ
มันอ้วน
อ๋อ มันอ้วนใช่ไหม กินมากแล้วเป็นไงครับ มันอ้วนแล้วทำไมทิ่ม ไหนดูถุง เอาถุงโชว์ถุงหน่อย ทำไมเอาไม้ทิ่มทะลุถุงนะ ไหน นี่ถุงโชว์ถุงให้ครูให้ดูหน่อย ทำไมไม้มันทะลุออกมาแล้วไบโอ
ไม่ใส่อันนี้
ไม่ใช่ เอาออกสิ มันทิ่มถุง เอา ทำอะไรครับ เอ้ย ทำอะไรอ่ะ โอ้โห สกปรกกินได้เหรอ กินไม่ได้ รู้เปล่า กินอีกลูกหนึ่งได้ไหม ได้เหรอ ไหนโชว์สิ โชว์ดิ หนึ่ง สอง สาม ใส่เลย อ้าว ทำไมอ่ะ อ๋อ อร่อยไหมครับ อร่อย ชื่อน้องอะไรครับ
ฮัลโหล
ไบโอ นี่ อยู่อนุบาลอะไรครับ
อำเภอ2 1 1
นี่ bye bye หน่อย bye bye หน่อย bye bye แฟนคลับหน่อย จุ๊บด้วย จุ๊บด้วยทำไง นี่